พ่อค้าแม่ค้าที่ขายสลากดิจิทัลในแอปเป๋าตังต้องประเมินความเสี่ยงเผื่อกรณีขายไม่หมดเอาไว้ด้วยนะครับเพราะว่างวดวันที่ 16 กันยายน 67 ที่ผ่านมาซึ่งเป็นงวดแรกเลยครับที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดให้จองสลากดิจิทัลระหว่างงวดเพิ่มอีก 2 ล้านฉบับรวมเป็นมีสลากดิจิทัลในแอปเป๋าตังทั้งหมดคือ 26 ล้านฉบับปรากฏมีรายงานข่าวนะครับว่ามีสลากดิจิทัลเหลือค้างอยู่ในระบบมากกว่า 225,871 ใบครับนั่นก็หมายความว่าบางส่วนจะเข้าเนื้อของตัวท่านเองนะครับดังนั้นในงวดถัดไป 1 ตุลาคม 67 พ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่จะจองสลากดิจิทัลระหว่างงวดเพิ่มเติมไม่เกิน 5 เล่มต้องเผื่อกรณีขายไม่หมดแล้วก็เข้าเนื้อเอาไว้ด้วยนะครับแต่ขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่งก็เป็นโอกาสสำหรับฝั่งผู้ซื้อเหมือนกันเพราะสลากดิจิทัลที่เพิ่มขึ้นกลายเป็น 26 ล้านใบก็หมายความว่ามีรางวัลที่ 1 อยู่ในแอปเป๋าตังสลากดิจิทัลมากถึง 26 ใบแล้วงวด 16 กันยายนที่ผ่านมาครับมีคนที่ถูก 9 ใบคนเดียวเนี่ยอยู่ 1 คนรับเงินรางวัลไป 54 ล้านมีคนที่ถูก 3 ใบอยู่ 2 คนรับเงินรางวัลไป 18 ล้านมีคนที่ถูก 2 ใบอยู่ 2 คนรับเงินรางวัลไป 12 ล้านแล้วมีคนที่ถูก 1 ใบ 7 คนรับเงินรางวัลไปคนละ 6 ล้านบาทนะครับเบ็ดเสร็จก็เลยมีรางวัลที่ 1 รวมอยู่ในสลากดิจิทัล 26 ใบด้วยกันครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับการซื้อขายสลากดิจิทัลในแอปเป๋าตังงวดที่ผ่านมาทั้งฝั่งของพ่อค้าแม่ค้าที่เป็นคนขายรวมถึงฝั่งผู้ซื้อด้วยบอกเล่าแลกเปลี่ยนความคิดความเห็นเข้ามาได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ